เอาบ่ได้ไว้ไหนสับเอาโอ้ยส่งกันละโอ้ย มันก็ส่งไว้แท้ไปหาไม่อยู่เอา ส่งไปเมื่อไหร่ได้บานนี่ ผลปรากฏว่ายกแรก ใส่แว่นตากันโอ้ยลำบากเหลือเกินชีวิต หนักน้อยไหมนี่สิทธิ์อำเภอตะการเป็นฝ่ายชนะนะครับอ้าวเปลี่ยนมุม โอ้ยถ้าขึ้นกันยังลำบากลงในบนนอกบาทนี่ มาเอากันนะพี่น้อง เอาถึงกับคาน โอ้ย จิตโตชีวิตเด้ ใครชนะได้ไปเลยนะครับสองร้อยไปแบ่งกันครับคนละร้อยห้าสิบก็คนละร้อยนะครับ ที่ขึ้นมุมแดงอยู่นี้ ดำมิดสิทธิ์ล่มไซนะครับมุมแดงเป็นฝ่ายแพ้ไปก่อนยกแรก ยกที่สอง ทั้งคู่ จะตกลงกันยังไงครับจะมียกสามหรือไม่นะครับอย่าฟาวได้อย่าฟาวได้ให้ต้อนนกหวีดกันไหมใส่นกหวีด นกหวีดก็หายอีก อ้าว นับหนึ่งถึงสามหนึ่ง สองสามเริ่มเอาเอาเอา ว่าแล้วท่าทางว่าเป็นตะบอลอด คืนกันยากชีวิตลำบากเหลือเกินเจ้านี่เอาเอาไปไม่ต้องเป็นมุมไหนหรอกเอามุมนี้ละเอาขึ้นมุมนี้เนี่ยอายเห็นละเจ้าขึ้นสิบรอดดอกชีวิตนี่เอา คือ <laughs> มันยังสมบทบาท <laughs> เอา มาดูกันอีกเจ้าสุดท้ายครับขยับเข้าไปขยับเข้าไปอีกเอา นับหนึ่งถึงสาม พร้อมแล้วเวลาน้ำมูกน้ำเงินพร้อมยัง เอาหายเวลาหายใจกันคราวหนึ่งฮ่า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  หนึ่งสองสามชกเอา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  เสมอกัน เอายกอยู่บ่